อู้นี่ครับ ตัวนี้ครับโอ้โหนี่ The Black ครับตัวนี้ อู้ใหญ่มากเลย โอ้โห ตอนนี้ จังไหนถึงจับได้ครับตัวนี้ครับ
ของแท้เนาะ
ของแท้เนาะมันมันมันมายังไงครับตัวนี้ปลาไหลตัวนี้
มันเลื่อยขึ้นมาเลยแล้ว
เลยขึ้นมาเนาะเพราะว่าตัวนี้
จับปั๊บแล้วล็อกปั๊บแล้ว
มันเป็นโคลนเนาะโอ้โหนี่มานะครับ
ล็อกมันเงียบ กินมันเองอะเราอ่ะเออพอฟื้นแล้ว
ปลาไหลยังสุดยอด
<laughs> ไหนปลาช่อนน่ะ
ไม่ใช่สองมาเห็นแต่มันดิ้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 นเนาะ
มันถ่ายคลิปตัวมันหน่อยโหด
ตัวมันน้อยโพดไม่เอาเนาะ
อะไรตัวน้อย
เอาตัวใหญ่โพด
นี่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 
นี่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 
นี่
เอาตักให้
นี่
ปลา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 อะไรเนี่ย
นี่
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน กึบเลย นี
นี่
่
สมบัติหายแล้ว
เอา
นะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวโดนมือเดี๋ยวโดนมือฉันโดนมือ
นี่
แกแกตัวแกตัว
ฉันมันไม่พ้นฉันหรอก
ไม่พ้นไม่พ้นหรอกนี่ตัวนี้วิ่งมาปั๊บ
เนี่ย
นี
เทคนิ่คเทคนิค
มันจะไปเหลือนี่ โอ้โหวันนี้เรามาสูบสระจับปลากันนะครับผม
หาย
ไม่หายดอกอยู่แค่นั้นนะโอ
นี่จับฟอร์มฟอร์มฟอร์ม
้ ฟอร์มได้ตัวแล้ว นี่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 
โอ้หอยเพียบเลย
นี่โอ้โหปลาไหลตัวนี้โคตรใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่เลย ทำอะไรก็ทำกินเลย
ด้วย
นี่รัง
ช่วยล้างให้สะอาดสิเฮ
ครับอันนี้คือรัง
มันต้อง
กูลืมเทียบแล้วกูจะเอามาเลยกูนึก
ล้างให้สะอาด
ไหนครับไหนครับตัวใหญ่ไหม
ตาตาบอดไปที
ปลาตะบอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน โอ้โหนี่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  จับปลากี่มือครับเนี่ย
นี่กำลังงามเลยพอดีเลย
โอ้นี่ใส่สวยๆเลยนะครับ เออได้อยู่ได้อยู่ปิดไฟก่อนหนึ่งสองสาม
ไอ้ตายอดหนูเองได้จากไหนวะ
ได้หลายไหลอยู่ เฮ้ยมาช่วยใกล้ดูมาช่วยใกล้ดู มาช่วยใกล้ดู โอ้ ได้การนะครับตัวใหญ่มากตัวนี้โอ้โหน่าจะ
อุ้ยไม่ใหญ่ดอก
พอดีเลยนี่ หนามาแล้ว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  เท่ากับกำมือเลยนะเนี่ย
ใหญ่กว่าตัวล่างนี่
จริงมาด้วย
ยันเสียบไม้ย่างเลย
นี่ก็โดนเลยนี่
ได้เลยเนาะได้ปลาช่อนอยู่ด้วยนี่
เอาไปเอาไม่มุก อู้เงินไม่ได้เอาเกียงมาด้วย
นี่เตาไฟก็มีนะ
เป่งกินเลย
ตัวกำลังสวยๆเลยครับ
นอนก็เลย
โอ้หมาแล้ว
เก่งสั่นไม่นอน
โอ้นี่
นี่อู้นี่
นี่หอมกระเทียมนี่
ก็ดิน กำลังดินเลย
นี่กำลังปลากำลังพอดีเลยครับตัวนี้ปลาน้อยๆเนาะได้เลยครับได้เลย
นั่น
หอม
ก่อยปลา
กระเทียมมีพริกผงผงชูรสมีหมดแล้วค่ะ
ก่อยปลามันก่อยเนื้อแหล้วเนาะแต่ใส่เครื่องเทศลงไปเยอะๆหน่อย
เพราะตัวปลามันไม่
อามีดซอยลุงบนนั่นน่ะมีดใส่กระช่างเถอะ
ปลากำลังพอดีเลยนี่
เนี่ย
นี่ปลาตัวตัวใหญ่กำลังเฉือดเลยนี่ เฮ้ย
เออว่าทำกันนี่คม
โอ้ มาอีกแล้วนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้ใส่เสื้อแล้วเมื่อกี้ถอดเสื้อเนาะ นี่ใส่เสื้อแล้ว
กางเกงในลายพราง
ไอเราตัวตัวใหญ่ที่เราได้เนาะ อืม นี่
อุปกรณ์ไม่มีชีวิตบ้าน
เขียงไม่มีเราต้องเอาอะไรก้านอะไรนี่ครับ
กันมะพร้าวครับเท้า
กระเพรา
ก้านมะพร้าวนะครับผม มาเป็นทำเป็นเขียงนะครับเพื่อทำการซอยอาหารนะครับ ปลาไหลตัวนี้ก็ไม่น่าจะ น้อยกว่าหนึ่งกิโลนะครับเพราะว่าไม่มีใครหามันได้ครับตัวนี้มันฉลาดมาก
อืม
เพราะว่าเหล่าบรรดาเซียนเบ็ดมาตรงนี้ตลอดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาปลาไหลตัวนี้ได้ จนมาเจอนี่ครับพานิกครับที่สามารถจับได้โดยมันนอนเฉยๆครับ
จับด้วยมือ
พูดเสียหายเลย
ไม่ได้มือเปล่า
เสียหายเลย
ไม่ใช่ครับมันจับได้โดยมือเปล่าครับผมไม่ต้องใช้อาวุธอะไรมากมายไม่ต้องใช้เบ็ดครับ คือใช้มือสองนิ้วนะครับผมคีบตรง ตรงอะไรนะตรงเหงือกเนาะ
อืมหลอกตัวนี่เอง
เออล็อกตัวเหมือนล็อกแบบว่าล็อก
นิ้วกลางกับนิ้วนางก็หลอก
ล็อกแบบว่าล็อกล็อกสาวเข้าห้องอะไรประมาณนี้
เหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ แล้วมันก็มีเสริมด้วย ดูที่นิ้วโป้เขามีคนหมัน เออนิ้วโป้เออ
อ่าดูที่นี่โป๊ที่มีคนหมานะ <laughs> แต่ว่าดูหนังโป๊ไม่ได้ <laughs> ไม่หมาแน่นอน
โป้นะ
โอ้ย
แรง
เดี๋ยว
ดูดูเวลาเขาสับตัวครับมันว่า
ดูบางเขาสับมันจะสับนิ้วตัวเองนะครับแมว
โอ้ หมานมีคนหมาน มีเขียงไว้ลอยเบนก่อนนานเท่านั้นแหล้ว
ได้ครับได้ครับนี่คือคือหมานะครับน่าจะสุก
นี่คือวิถีชาวบ้าน
ใช่ครับนี่คือบรรยากาศลูกทุ่งแบบนี้คือมันหาที่ไหนไม่ได้นอกนอกจากจะอยู่บ้านเราเนาะ ครับตามตามลูกทุ่งนะครับ
เสียนหลังก็เสียนหลังเถอะนะ
อ่าเซียนหลังก็เซียนหลังตัวเจอเซียนนิก แถวโคราชเสียงสางบ้านเองนี่รู้รู้จักได้เลยใครที่เซียนต่อหนูมาต่อหนูแข่งเลยเนี่ย
กันเลยผ่านเลย
นี่ครับ ธรรมดาครับ
พอแล้ว
นี่เครื่องเราก็ เรียบร้อยแล้วครับเครื่องเราเรา
ล้างไหมนี่
เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่มันเสร็จ ครับพร้อมรับประทานนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหน Let's go เนี่ยตอนนี้ก็ได้
บอกกันหัวมันลงมันเขา
ก็ได้ ปลาช่อนย่างนะ
โอ้แล้วถามพี่หอมดูว่า
นี่ก็เป็นขวบปลาไหลนะทุกคน
มันก็ไปกับพี่หอมนะวันนี้ไอ้จะไอ้นางบอก
เนี่ย ขวบปลาไหลหอมไหมนะเนี่ยแต่รอติดตามนะ
บอกมัน
นะครับนี่เรียบร้อยใช่ไหมอันนี้อันนี้ตอนนี้
เสร็จแล้วครับผมก่อยปลาซิว
ก่อยปลาซิวนะครับ เอ่อแนะนำให้ ไอ้คนที่เขารักสุขภาพไม่แนะนำให้ควรรับประทานนะครับ
มันก็มี
อันนี้คือตามอีสานบ้านนาเราเนาะโอเคครับไปเสิร์ฟเลยครับผม
บ้านเราก็ทำนี่แหละ
อ่าบาทเท่ากับซ้ำนี่แล้ว ยังหมักไหม นี่ก็เป็นปลาไหลครับขวปลาไหลครับต้นปลาไหลไป นะต้นปลาไหลไปนะครับผม
หานางไหม
มันจะเป็นแบบนั้นแหละ
งูเหลี่ยม
อร่อยไหมพ่ออร่อยไหม
เดี๋ยวกำลังยังไม่ชิมเลย
เออหือ
อุ้ย ไปรับไปรับไอ้ตะเมื่อกี้นี่ลุงรวมนี่ตรงทำแบบนับเนี่ย
ไปละ
แต่ว่าไม่มาว่ะ
โอ้ยสลอน
ไล่ไล่สุดอะ
แปลกว่ะ
อืม
อือห
สงสัยขี้ขลาดมา
มันเสียบ
ือ
เสียค่ายันนี่ว่ะ
เอ้ยตัวกิโล
ร้อนร้อนร้อน
นี่ครับบรรยากาศ
อู้แซ่บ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 
เป็นไงนะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด ดูครับสีสัน
มกหอยเฉลี่ย